ข่าวต่อไปลูกมีอะไรอีก
ค่ะข่าวต่อไปอีกหนึ่งเรื่องนะ
อืม
เป็นเรื่องของนี่ปลอมเป็นไรเดอร์นะคะบุกไปชิงทองได้กว่า
เอา
สองร้อยห้า บาทคุณแม่นะคะ จะบอกว่าเห็นภาพนี่เห็นไหมเห็นไหมน้องขึ้นภาพไปแล้ว คือโกย
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยอืม
โกยใส่ถุงดำแบบนี้เลยอ่ะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วไปไม่รอดนะจ๊ะ
มันจะรอดได้ไงอ่ะอืม
ถูกจับกุมตัวได้ <laughs> ไม่รู้ว่าทองมันหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ ถึงตามรวบได้ทันเลยนะคะ
โอ้เพราะว่าจิตอาสาเรามีเยอะ
ใช่ค่ะ
อืมคนที่เขาคิดดีทำดีอ่ะมีเยอะเห็นไหม
ค่ะ
วินจักรยานยนต์ก็รวบตัวได้ทันเห็นไหมล่ะ
ใช่นะคะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
อ่า
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงประมาณสัก เอ่อ ทุ่มสามสิบแปดได้นะคะ เกิดเหตุชิงทองภายในร้านทองแห่งหนึ่งนะคะ สาขาโลตัสมหาชัยค่ะ ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีคนร้ายชายหนึ่งคนนะ ก็บอกว่ารูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แต่งกายด้วยเสื้อคลุมไรเดอร์นะคะ แล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วยปิดบังใบหน้าของตัวเองนะคะ คือลักษณะเนี่ยคุณแม่โอ้ยกระโดดข้ามตู้กระจกหน้าร้านเขาเข้าไปเลยนะคะ
อืม
แล้วบุกเข้าไปชิงทองรูปพรรณค่ะ ที่โชว์อยู่นะคะ ในหน้าแผงโชว์ของเขาอะคือก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานเนาะเขาก็เรียงยืนเรียงเรียงกันอยู่ อันนี้คือแบบว่ากระโดดข้ามไปแล้วก็โกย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 ทองอะค่ะ
อืม โอ้โห
น้ำหนักเนี่ยนะคะ สองร้อยห้า บาทอย่างที่บอกไปจำนวน
โอ้โห
แปดสิบสี่ เส้นค่ะจากนั้นหลบหนีกระโดดออกไปแล้วก็วิ่ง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 ออกไปเลยนะคะ
อืม
แต่ภายหลังเกิดเหตุค่ะทางศูนย์วิทยุ อ่า นรสิงห์นะคะ ของสถานีตำรวจภูธรของอำเภอเมืองเขาเนี่ยแหละนะคะ ก็รีบเลยระดมกำลังทางเจ้าหน้าที่สกัดจับได้นะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่าคนร้ายหนีไม่พ้นหน้าห้างเลยคุณแม่
เออโดนซะ
ค่ะ โดนพลเมืองดีค่ะ ที่เป็นพี่ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ค่ะ
สามถึงสี่ คนเลยนะคะ เข้ามาช่วยกันตะครุบตัวเลย ตะครุบตัวได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเออ รอส่งตำรวจเลยจ้านะคะ ของกลางก็คือยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้แบบหายไปไหนเลยทีเดียวนะคะ
อืม
พอจากทางเจ้าหน้าที่มาถึง
อืม
<laughs> แต่ตำรวจมาถึงก็ทำงานได้ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าพลเมืองดีพี่วินนะ
อืม
เออ ช่วยจับกุมตัวไว้ได้แล้วนะคะ ซึ่งภายในตัวของเขาเนี่ยค่ะ ก็ยังพบอาวุธมีดด้วย
อืม
นะคะ หนึ่ง หนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็มีปืนปลอมนะ หนึ่งกระบอกนะ รวมถึงเขาบอกว่ามีระเบิดทำ ทำมืออ่ะ เออแล้วเหมือนทำเองหรือเปล่า
ด้วย
ระเบิดสองอัน
เหรอสองลูกอืม
อ๋อ ใช่นะคะ ผู้ก่อเหตุทราบชื่อนายคำพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
โอ้ยอย่างน้อยยังหนุ่มยังหนุ่มยังแน่น
ใช่นะคะ แล้วคือเขาอะขี่มอเตอร์ไซค์มาคุณแม่นะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยก็คือลักษณะคือถอดแผ่นป้ายทะเบียนไว้รอเลยนะนะคะเพื่อที่จะแบบว่าอ่าหนีหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็หนีไม่รอดนะ ก็ยอมอ่าคือพอถูกจับได้ก็ยังไม่ยอมพูดอะไรนะคะก็เดี๋ยวคงจะให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ
อืม ค่ะ
ในกรณีนี้นะคะ
ค่ะ อ่าก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีนะคะ
ใช่
ลำพังเจ้าหน้าที่ตำรวจอะเข้าไปไม่ทันน่ะ
จริงๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะต้องอยู่โรงพักมันกว่าจะสายตรวจจะมากว่าโอ้โห
ค่ะ
เนี่ย ถ้าไม่มีพลเมืองดีก็ก็แย่เหมือนกันในหลาย
ใช
ๆ เรื่องนะคะ
่ ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอชื่นชมนะคะ